โอ้ยทุกคนรู้ไหมตั้งแต่เราย้ายมาอยู่สตูดิโอใหม่นะประเด็นอยู่ตรงนี้คือเราเพิ่งรู้เราซื้อบ้านไม่มีห้องครัว <laughs> แต่ที่มันพีคกว่านั้นก็คือพอมันมีห้องครัวใช่ปะเราก็ไม่มีเครื่องกรองน้ำไม่มีเครื่องกรองน้ำทำยังไงรู้ไหมซื้อน้ำกินเอาคือประเด็นคือไม่ใช่เรื่องซื้อกินประเด็นคือหนึ่งมันต้องไปแบกมาเพราะมันหนักมากเราไม่ไม่ซื้อทีละขวดแน่นอนนะเราซื้อทีก็เป็นแพ็คซึ่งก็หนักนะอย่างที่สองคือมันเคยมีเคสที่ว่าน้ำเราเนี่ยหมดตอนกลางคืนไม่มีน้ำกินน้ำไม่มีรถขับด้วย <laughs> นี่ถ้าเกิดเราพูดพูดอยู่นะเดี๋ยวดูเหมือนในละครเลยพูดพูดอยู่นะเดี๋ยวต้องมีหุ่นยนต์เดินมาตีตีตีบอกว่าขายของขายของอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวดูเว้ย นี่คืออะไร
มีปัญหาเรื่องน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวอันนี้ Android หรือหรือ Walking Dead
ได้ทั้งสองอย่าง
<laughs> นี่คืออะไรนี่คืออะไรคุณเอาอะไรมา
นี่คือเครื่องกรองน้ำจาก Philips ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์
เอาแบบนี้เลยเหรอพี่
อยากรู้ยังใช้ยังไง
อ่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
อ่ะ
อินโทร มา
โคตรลุ้นอะ
明るいかわいいのだ。
<laughs> อันนี้คือคุณมาทำอะไรคุณเป็นใคร คุณมาจากไหนเอาเล่นเหมือนด้วยไปไปเวหุ่นยนต์ซะแล้วเดี๋ยวขอดูข้างหลังหน่อยมีระบบเลยไหมเฮ้ยมีระบบว่ะ วะ วะ วะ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 เอเอเอวะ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 เอเอ
พัก
อันนี้เป็นระบบกดแล้วกลับมาเป็นคนปกติ
ใช่แล้วจ้ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีด้วยค่ะอ่ะ
อ่า
วันนี้เราอยู่กับ Android พี่เมย์นะคะก็
ใช่แล้ว
Android พี่เมย์นี่ก็ต้องบอกว่าคือจริงจังกว่าอะไรทักบวกกันนะอ่ะ
คืออ้าว
แล้วนี่คุณมาเอานี่มาเสียบโป้งเสียบปลั๊กด้านหน้านี้นี่อะไรเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าจะมาให้ดูนี่เครื่องกรองน้ำจาก Philips อันนี้เป็นรุ่น
อ่า
ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือหลายคนอยากเอาไปใช้งานแล้ว
อืมเพราะว่าอะไรพี่มันดีไง
เพราะว่ามันเป็นเครื่องกรองน้ำที่ไม่ต้องติดตั้งกับแทงน้ำไง
อ๋อ
พกไปได้ด้วยนะ
อ๋อบ้านเรามีห้องครัวไง
อ่าใช่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยอยู่แบบพื้นที่จำกัดใช้อันนี้ได้เลยกรองน้ำได้
อืม โอ้
เออกรองแบบเลิศเวอร์
คือหุ่นยนต์สมัยนี้นี่มีจริตด้วยนะ
เลิศเวอร์แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ใช่ไหมว่าเครื่องกรองน้ำจาก
<laughs> อ่ะ
Philips รุ่นนี้ทำอะไรได้บ้าง
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของรุ่นนี้กันค่ะก็สำหรับเครื่องกรองน้ำจาก Philips รุ่นนี้นะคะอย่างที่บอก ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ เป็นรุ่นที่ใช้ตัวกรองในระบบ RO หรือว่า Reverse Osmosis ค่ะที่จะช่วยขจัดสารอันตรายได้กว่าหนึ่งร้อยสิบชนิดพร้อมทั้งยังป้องกันนะคะเรื่องของแบคทีเรียได้อีกหนึ่งชั้นกับ UV แอล อี ดี ค่ะโดยสามารถกำจัดแบคทีเรียได้กว่า เก้าสิ สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
ว้าว
เออเยอะมากนะคะ นอกจากจะกรองน้ำได้แล้วเนี่ยยังสามารถทำน้ำร้อนได้ด้วย ด้วยการทำน้ำร้อนเนี่ยภายใน สาม วินาทีนะ ที่สำคัญการใช้งานของเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้เวลาเราจะใช้ตัวกรองเนี่ยระยะเวลาของตัวกรองเนี่ยสามารถใช้กรองน้ำได้มากถึง สองพัน ลิตร หรือว่าจะใช้ได้ก็ประมาณราวๆ หนึ่ง ปีสำหรับการกรองพวกน้ำประปาหรือว่าน้ำเปล่าทั่วไปนะคะต่อด้วยการใช้งาน อย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่ใช้งานได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องต่อเข้ากับแทงน้ำนั่นก็คือเพียงแค่เสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยรอเครื่องเปิดแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะในการกรองน้ำนั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้นะคะมีระดับอุณหภูมิให้ใช้งานเนี่ยสี่ระดับด้วยกันค่ะ กับระดับแรกจะเป็นอุณหภูมิห้องนั่นก็คือ ambient ค่ะ ต่อด้วยระดับที่สองอุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบห้า องศา ระดับที่สาม อุณหภูมิ แปดสิบห้า องศา และระดับที่สี่ค่ะอยู่ที่ เก้าสิบห้า องศาค่ะ ก็คือเลือกระดับการใช้งานได้เลย หรือว่าจะใช้การเลือกระดับเองก็เลือกตรง Customize นะคะ ก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วย และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในการใช้งานเราต้องมีระบบ Safety นั่นเองจ้ะ ซึ่งการ Safe Lock ของเขานะคะ ก็ถือว่าเป็นระบบ Safety Lock เนี่ยที่ป้องกันเรื่องของการกดน้ำแบบไม่ตั้งใจ เช่นเวลาเราเลือกจำนวนของปริมาณน้ำแล้วเลือกอุณหภูมิแล้วเนี่ยตัว Safety Lock เนี่ยจะขึ้นโชว์ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ถ้าจะใช้งานก็กดปุ่ม Safety Lock ออกก่อนนั่นเองนะคะ ก็คือช่วย save เรื่องของน้องๆหนูๆที่บางทีมีเด็กเล็กที่บ้านก็ป้องกันเรื่องนี้ได้ด้วยค่ะ อืม
โอ้โหพี่นี่อย่างเด็ด
ไง
reverse osmosis
อ่าใช่แล้ว
แล้วก็ ยู วีใช่ไหม
yes ยู
แล้ว
วี แอล อี ดี อยู่ด้านในเลย ก็อย่างที่บอกนะคะว่าการใช้งานเนี่ยเลิศอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าคุณผู้ชมดูดีๆ ดีไซน์ของ Philips รุ่นนี้นะคะ จะเห็นว่ามันมีดีไซน์ที่ดูเรียบก็จริง แต่ก็ยังดูสวยด้วยอ่า
minimalist
อ่า minimal style คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการคุมโทน
อ่าคุมโทน
อ่าแม้กระทั่งการแต่งบ้านทาสีทุกอย่างเนี่ยคือหลายคนใส่ใจมากๆอ่าคือคุมโทนมากนะ
ดูดูห้องนะดูดิเห็นไหม ขาวหมด
เขาจะไม่มีสีที่แบบแปลกแยกออกไปตรงนี้เลยก็เช่นเดียวกัน
ไม่มีเลย คือถ้าจะ ถ้าจะซื้อเครื่องกรองน้ำก็ต้องซื้อสีขาว
อ่าใช่ก็คือใช้อันนี้ได้เลยเพราะว่าดีไซน์ดูดี
ชอบชอบ
แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างแข็งแรงทนทานอ่านะคะ
อืม
ก็คือใช้งานแล้วเนี่ยเอาไปประดับเป็นตกแต่งยังได้เลย
ใช่ก็ดูสวยไปด้วยเนาะอ่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
เราเห็น Android พี่เมย์เนี่ยใส่น้ำมาสีอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
อ่าสำหรับตัวการใส่น้ำนะคะ ด้านหลังของเจ้าเครื่องกรองน้ำจาก Philips ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยจะมีตัวแทงน้ำหรือว่ากระบอกน้ำเรียกแบบภาษาบ้านเรากระบอกน้ำไว้เติมน้ำด้านหลังเครื่องนะคะ
อ่ะ ด้านหลังเนาะ
ซึ่งเวลาเราเติมเนี่ยในนี้เนี่ยจะเติมได้ทั้งหมด สี่ ลิตรด้วยกัน เขาจะมีขีดบอกอยู่ตรงด้านหลังนะคะ ขีด max นะคะ ถ้าสังเกตดีๆจะอยู่ตรงนี้ตอนนี้เนี่ยเมย์เติมน้ำ
อืม ชาลงไป
ชาลงไปนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่ควรจะทำนะคะคุณผู้ชม คืออันนี้เราจะให้ดูว่าการที่เราใส่ชาลงไปใน
ชอบ อืม
ตัวเครื่องกรองแล้วเนี่ยอยากจะกรองมาเป็นน้ำดื่มทำได้ไหม
เฮ้ยทำได้เลยเหรอ
ทำได้จริงหรือเปล่าแล้วดื่มได้จริงไหมของอย่างนี้ไม่ลองไม่รู้
พิสูจน์พี่ พิสูจน์หน่อยค่ะ
ไม่ดูไม่เห็นอ้าวเราก็เติมชาไปแล้วเรียบร้อยใส่และปิดอ่าหลังจากนั้นนะคะ
ใส่ลงไป ปล่อยเครื่องทำงานใช่ไหม
ปล่อยเครื่องเสียบปลั๊กอย่าลืมเสียบปลั๊กนะคุณผู้ชมอ่ะในระหว่างที่เรารอเครื่องเนี่ยทำการ
มันเนี่ย
process นะคะมาดูตรงฟังก์ชันด้านหน้าตรงนี้ก่อนนิดนึงอ่ะตรงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างที่ไม่บอกว่าอุณหภูมิเนี่ยเขามีให้เลือกสี่ระดับด้วยกันนะคะ
อืม
ambient สี่สิบห้า องศา แปดสิบห้า องศา เก้าสิบห้า องศานะคะแล้วก็ฟังก์ชันแถวต่อมาเนี่ยอันนี้จะเป็นบอกอุณหภูมิของห้องตอนนี้ห้องเราอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา
อือ
ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวไฟบอกเรื่องของการกรองนะคะว่าควรเปลี่ยนได้หรือยังสีฟ้าเนี่ยก็คือยังใช้ได้ปกติเลยนะคะถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยก็อีกสักเดือนนึงนะเปลี่ยนได้แล้วถ้าเป็นสีแดงเนี่ยต้องเปลี่ยนภายในเจ็ดวันอ่า
อืม อ๋อ อันเนี้ยเขาขึ้นนิดนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนใส่เข้าไปอ่ะเหมือนมันดูดน้ำเข้าไป
ใช่ถ้าปริมาณน้ำที่เราใส่เนี่ยมันอาจจะไม่ถึงอ่าก็ทำให้โชว์สัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะคะรูปน้ำพร้อมสัญลักษณ์กากบาทค่ะ
อืม ใช่ต้องเติมน้ำเนาะ
อ่าแล้วก็ต่อด้วยปุ่มของ Customize นะคะอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเลือกอุณหภูมิได้และ Safety Lock
นั่นคือหน้าปัดที่ให้เราใช้นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะก็คือเลือกใช้งานตามที่เราอยากได้ได้เลยนะคะแล้วก็ปริมาณของน้ำเนี่ยก็มีบอกอยู่แถวสุดท้ายอยู่แล้วว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม ใช่
มิลลิลิตร สามร้อย มิลลิลิตร
เมื่อกี้ลองเล่นนี้ดูเป็นแม่เหล็ก
อืม ใช่แล้วเอออันนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าที่ชอบก็คือว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นแม่เหล็กอะคิดสภาพไม่เป็นแม่เหล็กมันต้องมี
เออ อ่า
น้ำหกได้นะเอออันนี้ดี
จะเป็นน้ำร้อนอันตราย
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่าเครื่องกรองน้ำจาก Philips รุ่นนี้นะฮะ เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งศูนย์เนี่ยสามารถเปลี่ยนน้ำชาให้ไม่ชาได้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะทำการดูนะคะเมื่อกี้เราเห็นน้ำมันเป็นสี
สีชาเออก็คือน้ำตาลน้ำตาลมาดูซิว่าถ้าเราอยากจะดื่มน้ำตอนนี้เผอิญว่าที่บ้านน้ำหมด
สีน้ำตาลเลยแหละ เอาชามาทำเป็นน้ำเปล่า
เอาชามาทำน้ำเปล่าได้ไหม ได้ไหมต้องได้แล้วแหละอะถ้าไม่เชื่อ
คนปกติก็ไม่ควรทำ
ไม่เชื่อดูแต่บอกก่อนนะคะจริงๆไม่ควรทำเพราะว่ามันจะเป็นการลดอายุการใช้งานของตัวกรองอ่า
อ่าใช่ อ่า
เราเลือกเป็น
เอา smart lock ออกก่อน
อุณหภูมิ
อ่าได้
อ่าเราไปเลือกอุณหภูมิห้อง
อ๋อคือถ้าถ้าอย่างนี้ถ้ากดเป็นความร้อนปุ๊บเนี่ย smart lock จะทำงานทันที
ใช่อ่ะ
สมมุติเรากดสี่สิบห้าใช่ไหมคะ smart lock ขึ้นมาเลย
ใช
ก็คือกันความร้อน
่ ถูกต้อง
อ่ะเราธรรมดาก่อนเขาแก้วเราธรรมดา
อ่าธรรมดา
เคยเคยสังเกตไหมว่าทำไมแก้วแบบนี้ไม่แตก
เพราะอะไรอ่ะ
เคยเคยเห็นอาโกปะกงเก้งกงเก้ง
อ่าอ่าอ่าชาชักชาชัก
กาแฟชงธรรมดา
อ่าอ่าอ่า
เราไปถามเขาพี่ทำไมให้เด็กถูกสอนเลยนะว่าอย่าใส่น้ำร้อนในแก้วใสๆเดี๋ยวมันจะแตก
โอ้ใช่
แต่เขาใช้แก้วใสทุกคนปะ
จริง
ทำไมไม่แตกคุณผู้ชมรู้ไหม
เพราะอะไรแก้วเขาหนาเหรอ
แก้วเขาหนานิดนึงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าหลักๆคือเขาบอกว่าถ้าแก้วใสเนี่ยที่ไม่เคยใส่น้ำเย็นมาก่อนเลยมันจะสามารถใส่น้ำร้อนได้แต่ถ้าเกิดถูกใส่น้ำร้อน
อืม อืม ก็คือต้องใส่น้ำร้อนตลอดเหรอเบิร์ต
ใช่เขาจะไม่ใส่น้ำเย็นเลยถ้าเขาบอกว่าถ้าใส่น้ำเย็นอ่ะแล้วคุณใส่น้ำร้อนไปมันแตกอันนี้เราไปถามทุกทุกร้านได้
อ๋อ อยากลองเองเลยอ่ะไว้เดี๋ยวไว้ลอง
เดี๋ยวมันเจ็บมือมาโถ
เออเดี๋ยวมันเจ็บใช่ไหมพร้อมแล้วกดแล้วนะ
อ่ะ ใส่ปะ
อุ้ย เพลินไปกดเบิ้ล
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
This is magic เล่นมายากลที่ดื้อดื้อที่ดื้อดื้อดื้อ
มันใส่ได้ไงอะ
งงปะงงปะคื อ
Oh my god
บางคนบอกว่า เอ้ย มันก็ทำได้นะแล้วแบบใครไม่ว้าวนี่ว้าวนะ นี่แบบเดี๋ยวก่อนทำได้ขนาดนี้เออว้าวนะ
ว้าวว่ะ
แล้ว
อ่า
กรองมาเป็นน้ำดื่มแล้วเนี่ย ก็ต้องดื่มได้ด้วยถูกไหม เดี๋ยวเมย์จะลองดื่มดูว่าแอบมีรสชาติชาหรือเปล่า
ใช่ โอเคเฮ้ยเออมีกลิ่นชากลิ่นอะไรไหม
เออ เออ มา
มีกลิ่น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 ทำไมต้องถือด้วยโทษเออ
ไม่มี
ไม่มีกลิ่น
อันนี้พูดจริง ไม่มีเหมือนกินน้ำเปล่าเลยไม่ไม่กร่อย
จริงเหรอ
ไม่เหม็น
ไม่มีกลิ่นชากลิ่นเลยเลย
อ่า ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยสุดยอด
เออ
ไส้กรองเขาดีจริงๆไอ้นะ อาร์ โอ แลคนาล็อกใช่ไหม
ไม่ใช่สิ อาร์ โอ แลคนาล็อกอะไรล่ะ ก็ reverse osmosis อ่า
Reverse Reverse Osmosis
ใช่แล้ว ขจัดแบบว่าพวกสารอันตราย บางคนแบบกลัวพวกสารแบบที่มีอยู่ใน
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรน้ำบาดาลอย่างเงี้ย
อ่าอ่าเข้าใจ
อ่า ก็คือจะช่วยกรองได้
เขาบอกว่าแนะนำให้ใส่น้ำประปาดิบเป็นหลักเนาะ
ถูกต้อง ไอ้พวกที่น้ำที่เป็นแบบว่าความเข้มข้นสูงๆ พวกอย่างที่เมย์บอกว่าน้ำบาดาลเนี่ยอาจจะใส่ได้นะ แต่จริงๆเป็นน้ำบาดาลที่ต้องผ่านการกรองมาก่อนหน้านี้ละชั้นหนึ่ง
อืม คือจะชากาแฟอ่ะจริงๆมันทำได้แหละแต่มันทำให้อายุการใช้งานลดลงใช่ไหม
ถูกต้อง ต้องบอกก่อนว่าตัวไอ้ไส้กรองที่อยู่ข้างในเนี่ยนะคะ
อ๋อ อืม
อย่างที่บอกว่าใช้ได้ยาวก็จริง กรองน้ำได้กว่า สองพัน ลิตรก็จริง แต่ สองพัน ลิตรเนี่ยก็คือน้ำประปานะ คุณผู้ชมน้ำประปา
น้ำประปา
น้ำเปล่าธรรมดาไม่ใช่แบบนึกจะเอาน้ำอัดลมมาใส่ กาแฟมาใส่ เอานมมาใส่ คือมันไม่ได้มัน
คือมันมันได้แต่มันทำลายฟิลเตอร์ฟรัมไส้กรอง
เออเหมือนแบบฆ่า ฆ่าเขาทางอ้อมอ่ะ
เออ
เออ ทำให้เขาไปไวอ่ะ
อ่ะจริงจริงแต่มันก็เปลี่ยนได้แหละแต่คุณจะไปไปทำอะไรครับ
เออ เพื่ออะไรดีกว่า
ใช่อันนี้ก็บอกกันว่านอกจากการกรองที่ออกมาใส่แล้วอะตัว ยู วี นะฆ่าเชื้อโรคเมื่อกี้ใช่ไหมดี
ใช่แล้วค่ะ ก็ตัว ยู วี แอล อี ดี เนี่ยจะอยู่ข้างในนะคะ ก็จะช่วยฆ่าพวกเชื้อแบคทีเรียได้กว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเยอะอะ
เอางี้ด้วยความอยากรู้คุณผู้ชมอยากรู้เหมือนกันปะเอาเอาแบบนี้คือไฮไลท์เลยนะ
เออ
ด้วยความอยากรู้ถ้าเราเอาสิ่งนี้ไปใส่น้ำประปามาเดี๋ยวเราจะวัดค่า ที ดี เอส ด้วย
อ้าวว่า
เออ
สามารถกรองแล้วค่า ที ดี เอส จะอยู่ที่เท่าไหร่
ก่อนกรองหลังกรองเดี๋ยวรอสักครู่ไปใส่น้ำประปาก่อนอันนี้เห็นไหมอันนี้น้ำนี้สีนี้จริง
ถูกต้อง ใช่แล้ว เออ อันนี้น้ำชาจริง
พี่กรองมาซะใสเลยแบบโหแบกน้ำมาส่งจ้านี่โหดูน้ำนี่คือขาวๆขุ่นๆนี่ใช่ไหมมันเป็นฟองอากาศ
ๆนี่ อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะค่อยๆหายไปแต่ว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ
มา โอเค โอเค
เราน้ำเก่าใส่เข้าไปแบบเมื่อกี้แหละเพราะว่าจะได้เขาเรียกว่านะกรอง
จะได้รู้ว่า
อ่า
กรองมาแล้วเนี่ย สามารถทำให้ค่า ที ดี เอส เนี่ย
อ่า
เหลือเท่าไหร่เป็นค่าที่สามารถดื่มได้จริงไหม
จริง เมื่อกี้เราพูดถึงค่า ที ดี เอส ก่อนเอางี้ศูนย์ถึงห้าสิบคือ
ดื่มได้
ดีที่สุด
อืม
ห้าสิบถึงร้อยก็อาจจะดูกร่อยๆมีกลิ่นมีอะไรบ้างนิดหน่อย
อ่าอ่าอ่าอาจจะรู้สึกอ่าใช่
มีรสนิดหน่อย เดี๋ยวเราเอาเนี่ยไปใส่น้ำประปาก๊อกเดียวกันมาเลย
มาเลยน้ำประปาที่หลายๆคนบอกว่าดื่มได้ในบ้านเรานะถึงในบ้านเราเนี่ย
งงวะ อ่า ก็มีมีมีการรณรงค์กันว่าอะไรนะน้ำประปาดื่มได้
อ่า เออดื่มได้จริงไหมเดี๋ยวเรามาดูค่า ที ดี เอส ดีกว่าว่าเหมาะสมกับการดื่มหรือเปล่า
คือจริงๆดื่มได้ก็อาจจะเราจะไม่ค่อยมั่นใจกันเท่าไหร่
อืม
เรามีเครื่องวัดกดเปิดแล้วก็วัดใส่ลงไปเรียบร้อยหนึ่งร้อยสิบ เอ็ด หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
อ่ะอ่ะเราใช้เครื่อง ที ดี เอส วัดนะคะค่า พี พี เอ็ม เนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นน้ำประปาที่ยังไม่ได้ผ่านการกรองอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบพีพีเอ็ม
หนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะตองหนึ่ง
อ่ะตองหนึ่งตองหนึ่ง
เดี๋ยวเราก็จะ ใส่เข้ากับเข้าไป
เออ
เออใส่ไปเลยแม่เออ
มาปิดปุ๊บ
แล้ว เราก็จะกดน้ำออกมาเพราะว่าเขาเนี่ยได้ดึงน้ำส่วนหนึ่งเข้าไปตัวเครื่องแล้วเนาะ
ใช่แล้วอ่ะก่อนที่เราจะกดเห็นไหมมันยังขึ้น
พี่ไม่กดหน่อย
Safety Lock อยู่นะคะคือเครื่องเนี่ย Safety จริงนะคะเดี๋ยวจะเอาเป็นอุณหภูมิห้องเหมือนเดิมแล้วกันนะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ไปเลย
ปั๊บ อ่า
อันนี้เรากำลังกรองน้ำประปาดิบกันอยู่นะ
ใช่ ดิบแล้วดื่มได้ไหมอันนี้อยากรู้มาก
เอางี้คุณกินก่อนเลย
อ่ะ
แล้วเราค่อยวัดไงจะได้ไม่ต้องทำบอกว่าเออ
เออ อ่ะโอ้โอ้โอ้โอเค
กินก่อนคุณกำลังกินน้ำประปาที่ถูกกรองเข้าไปเป็นเป็นยังไงบ้าง เหมือน
ก็เหมือนน้ำดื่มอ่ะ
เหมือนเมื่อกี้ปะ
เหมือนกัน
เหมือนกับที่กรองชาเลยเหรอเฮ้ยมาตรฐานดี
ใช่ เออเหมือนกันเลย
มาวัดค่า พี พี เอ็ม กันดีกว่า
อืม
ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่
มา
นี่ก็กินเพลินเลยนะน้ำเนี่ย
อีกนิดนึงหมดแล้วนะไม่ทันได้วัด
โอ้โหคุณ
ยังไง
เหลืออยู่ยี่สิบเก้านั่นเองไปให้ดูใกล้ๆยี่
มา
ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดนี่นะคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้กันถ้าใครไม่เห็นไม่เป็นไรยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วกันนะ
ก็คือเป็นค่าที่ดื่มได้นะเพราะว่าอ่ะอันนี้พูดในคนที่เป็นกรณีคนที่ดื่มแล้ว
อือหือ
ไม่ได้รู้สึกว่ามีกลิ่นคลอรีนหรือว่ามีรสชาติปลาแรมปลาแรมเหมือนเวลาเรากินน้ำกร่อยๆอะเนาะ
เออ
ไม่มีเลยก็คือเหมือนดื่มน้ำปกติเลย
คือเหลือเชื่อมากคือจากร้อยกว่า
เฮ้ย อ่า
เหลือยี่สิบแปด สามสิบอ่ะ
ก็ถือว่าลดลงมาในระดับที่แบบจากค่าที่มันเรารู้สึกว่าไม่น่าดื่มอะ
อ่ะไม่สบายใจอ่ะ
ตอนนี้พอมาเป็นเหลือค่าแค่ยี่สิบแปดเนี่ยคือโอเคแล้วดื่มได้รู้สึกแบบ
ดีรู้สึกมั่นใจมากขึ้น
ไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาต่อร่างกาย
ใช่คราวนี้พอมาเป็นพกพาเนาะเรารู้สึกว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างก็คือหนึ่งอะคอนโดอะไรที่เราเป็นขี้เกียจติดตั้งเนาะแล้วก็ไปป่าไปเขาอะไรเงี้ย
เออ อ่า คือถ้าไปพักแบบตามนอกสถานที่อ่ะบางคนอาจจะชอบเที่ยวแต่ก็แบบซีเรียสเรื่องน้ำดื่มอาจจะแบบไปพักกับเพื่อนหลายๆคนใช้ตัวเครื่องกรองของ
อืม อ่า
Philips รุ่นนี้ได้เพราะว่าน้ำหนักในการย้ายเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยห้ากิโลกรัม
เบา
ห้ากิโลกรัมก็คือเหมือนเมย์ยกเวทออกกำลังกายทั่วไปเองโอเคอ่ะ
ใส่ใส่น้ำไปอีกสี่รวมเป็นเก้
อ่ะก็อันนั้นก็เหมือนไปโยน
ก็เกือบสิบโล
น้ำหนักเยอะขึ้นอีกหน่อย
ก็นิดนึงนิดนึงแต่ว่าถ้าเราแยกกระบอกน้ำออกก็ตัวเครื่องก็ยกง่าย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
ก็คือน้ำหนักเนี่ยโอเคเลย แล้วก็การใช้งานมันก็ไม่ยากอย่างที่ลองให้คุณผู้ชมได้ดูเมื่อกี้
ตอนแรกนึกว่าใช้ยากนะปรากฏเอามันก็กดแบบเข้าใจง่ายๆเนาะ
ถูกต้องมันจะยากก็ต่อเมื่อเราไปเล่นพิเรนอ่ะอ่าไปกรองอะไรแปลกๆ
อ่าเข้าใจ คราวนี้เราพี่เมย์แล้วเราเอาน้ำไว้ในในกระบอกเงี้ยมันไม่เป็นไรหรอ
เป็นสิ คือเคยได้ยินไหมเวลาแบบบางคนบอกว่าเฮ้ยน้ำอ่ะเก็บไว้หลายวันได้ แต่จริงๆมันไม่ควรจะเกินแบบสองวันนะ
อ๋อ
เออมันไม่ดีอะค่ะ เพราะมันจะมีพวกแบบเขาเรียกอะไรตะกันตะกอนอะไรอย่างนี้เนาะเออ
ตะกัน ตะกันขาวๆใช่ไหม
ใช่แล้วลองดูในกาน้ำร้อนที่บ้านเราก็ได้นะเออถ้าทิ้งไว้เกินมันจะเป็นเหมือนคราบนิดนึงอ่ะ
อ๋ออารมณ์นั้น ใช่ใช่ก็เปลี่ยนน้ำก็แล้วกันเพราะยังก็น้ำประปาเนาะ
อ่า ใช่แล้วนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเครื่องกรองของ Philips อันนี้มันก็คือมันจะมีระบบเตือนด้วยนะ
อ๋อเตือนว่า
อ่า ว่าถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยมันอยู่ในตัวแท้งเนี่ยเกินสองวันเนี่ยมันมีเตือนนะ
อ๋อมีเตือนว่าให้เปลี่ยนน้ำใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วเราก็ต้องล้างมันดิล้างยังไงพี่
อ่าซึ่งเวลาล้างนะคะ การล้างเนี่ย
คืออันนี้คือน้ำอยู่ในเครื่องนานเราต้องการจะล้างเขาออกใช่ไหม
อ่าเราต้องการจะล้างพวกแบบตัวการกรองของเรานะคะ
ล้างไงฮะ
กดตัว แปดสิบห้า องศาตรงนี้
อือฮึ
กับ สามร้อยมิลลิลิตร พร้อมกันนะคะ ต้องกดพร้อมกันนะอ่าสมมุติเรากดพร้อมกัน
อ่า
อ่า
อันนี้คือการล้างล้างพวกที่มันยังค้างอยู่ในในเครื่องออกมา
ใช่ ก็คือจะต้องทำการล้างแบบนี้สามรอบก่อนที่จะนำมากรองน้ำเหมือนเดิมใช่แหละ
อืม ใช้งานอีกรอบหนึ่งเพื่อเราก็สบายใจมากขึ้น
ถูกต้อง
อันนี้เราเราประทับใจมากคือคือมันมีตัวกรองที่ที่เหลือเชื่อมากคือมันไม่ได้กรองได้แค่สีเนาะกลิ่นก็คือหายไปเลยใช่ไหมเมื่อกี้พี่
อืม ใช่ กลิ่นไม่มี
สีกลิ่นหายแล้วก็มี ยู วี ใช่ไหมที่ฆ่าเชื้อ
ถูกต้อง ก็คือตัว ยู วี แอล อี ดี เนี่ยเขาจะมีการทำงานแทบจะทุกๆชั่วโมงเลยนะ
อือฮึ อ๋อคอยฆ่าเชื้อตลอด
อ่าเพื่อที่จะให้ ให้น้ำที่เราเนี่ยกรองมาเนี่ยสะอาดจริงๆอืม
อืมแล้วเราชอบอะไรสุดหรือมันเราชอบความแบบความใส่ใจก็คือเรื่อง safety lock นี่แหละ ดูเหมือนเป็นเรื่องที่อาจจะดูเผินๆเหมือนแบบ
จริง
basic นะแต่ว่า
อืม
มันสำคัญมากคือบางทีเรากดความร้อนไว้แล้วเดินไป
ใช่
ลูกเดินมามันด้วยความมัน touch screen อ่ะมันติดอ่ะ
อ่า ติดเดียวก็
ก็ไปเลยเหมือนกันก็อาจจะโดนมือโดนอะไรได้ก็
ถูกต้องเพราะว่าอย่างปุ่มตรงนี้คือมันเป็นปุ่มที่เด่นค่อนข้างเด่นอยู่แล้วนะในการกดน้ำอ่าก็จะกดเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เราว่านะ ถ้าเด็กจะกดอะเด็กกดตรงนี้ก่อน
คือมันก็การที่มี
ใช่
safety lock เนี่ยถือว่าควรค่าอย่างยิ่งดีกว่า
ใช่ตรงนี้
อ่า
เวลาเรากด safety lock ปุ๊บเนี่ยมันจะกดไม่ได้เห็นปะมันจะ
อืม นะเขาจะร้องแบบ
ร้องไม่ให้กด
คือห้ามกดกดไม่ได้
กดไม่ได้คือถ้าถ้าร้อนคือปรับสี่สิบห้าองศาปุ๊บกดไม่ได้เลย
ใช่แล้วค่ะ ก็คือตัว Safety Lock เนี่ยจะช่วย save ได้มากจริงๆ
ในเราชอบมากอันนี้เราชอบรู้สึกว่าซื้อแล้วมันอะไรมามัน
อ่า
friendly กับเด็กๆในบ้านมันดูมันดูเป็นมิตรอ่ะ
อ่า ใช่แล้วดูปลอดภัยมากกว่าเดิมแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ยุ่งยากแหละเรื่องของการติดตั้ง
อืม ใช่เนาะ ไม่ยากเพราะมันต้องติดตั้งเลยแค่เสียบปลั๊กคราวนี้เรื่องการใช้ไฟอ่ะพี่เมย์เป็นไงบ้าง
อืม การใช้ไฟเนี่ยหลายคนแบบเป็นกังวลอยู่นะ ว่าแบบโห
เออ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราจะใช้ใช้ไฟเนี่ยเยอะหรือเปล่าตัวนี้นะคะ
ใช้ไฟเยอะไหม
ตัวเครื่องกรองของ Philips รุ่น ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ จะใช้ไฟอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์
โอ
ซึ่ง สอ้งพันสองร้อย วัตต์จะเป็นเวลาที่เราทำความร้อนน้ำร้อน
ร้อนคือมันได้เป็นความร้อนสูงสุด
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าหลายๆคนพอ สองพันสองร้อย วัตต์ปุ๊บเนี่ยพอมันเป็นแบบพกพาปุ๊บก็เอาไปเสียบปลั๊กพ่วงแหละซึ่งจริงๆแล้วปลั๊กพ่วงเนี่ยไม่ได้ผิดเพียงแต่ว่าปลั๊กพ่วงมันจะมีวัตต์อยู่ว่า
ที่เขาสามารถไอ้นี่ได้อืม
รองรับได้อย่างอันเนี้ยนดุจใช้อันนี้ใช่ไหมเขาจะเขียนไปเลย max load คือ สองพันสามร้อย วัตต์
ก็เสียบได้แค่ปลั๊กเดียว
ถ้าถ้าสมมติเราใช้ความร้อนสูงสุดเนี่ยเขาก็สามารถไปถึง สองพันสองร้อย เนี่ยเราไปเสียบอย่างอื่นเช่นคุณไปเสียบไดร์เป่าผม
ใช่ อ่า
อ่า
เคยต้องมีคนเคยที่แบบเสียบหลาย
นี่
ๆ อย่างเมย์เป็นบ่อยช็อตแล้วมันดับไปเลย
ใช่
ทีเนี้ยใช้ไม่ได้แล้ว
เบรกเกอร์มันจะตัด
อืม
ต้องระวังถ้าถ้ามันตัดแบบแค่นี่ก็โอเคแต่ถ้ามันแบบมันไฟลุกไหม้อะไรเงี้ยก็จะก็ต้องระวังดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกกันว่าถ้าเราเสียบปลั๊กเข้ากับฝาผนัง
อืม
ก็จะดีนะคะเพราะมันมันแยกใช้กันเนาะอันเนี้ยก็ใช้ได้แต่ว่าก็เลือกดีๆหน่อยละกัน
ใช่แล้วค่ะ ก็ดูวัตต์ดีๆอ่า
ดูวัตต์ดีๆก็จะใช้ก็ได้ก็ใช้ทีละอันก็ได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะเอาไปแบบเดินป่าอะไรเงี้ยเราว่าเฮ้ย work
อ่า work
ไม่มีน้ำกินเนาะ
ก็เอาเนี้ยแหละกรองได้แต่อย่างที่บอกว่า
หาปลั๊ก <laughs> หาปลั๊ก
แต่ว่าจะหาปลั๊กที่ไหนก่อนนะ
ไม่บางทีเขามีบ้านพักไง
ใช่ ถ้าเป็นบ้านพักเนี่ยใช้ได้อยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าไปแคมป์จริง
อืม
ๆอะน้ำเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าจะเอาเป็นน้ำบาดาลเนี่ยก็ไม่ควรนะสำหรับเมย์
จะคือทำได้แต่จะทำให้อายุของฟิลเตอร์หรือไส้กรองเนี่ยลดลง
อืมทำได้ ใช่ ถ้าอยากให้ใช้นานๆก็ใช้ตามที่เขาบอกดีกว่าเนาะน้ำประปาธรรมดาก็ได้
<laughs> คือจริง เอาจริงๆบางคนอยู่ในบ้าน
อืมควรอยู่ในบ้านใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำประปาแล้วก็ใช้น้ำประปาเนาะอ่ะวันนี้เป็นตึงมอตื่นเต้นมากเพราะว่า
อืม
สำหรับเราเราไม่ไม่เคยรีวิวเครื่องกรองน้ำเลยตัวเราอะเรารู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันได้ขนาดนี้เราเคยเห็นมาบ้างแหละคนอื่นเขาทำกัน
อ่า คือก็เห็นคนบางคนใช้แล้วด้วยนะ
อ่าแต่ว่าเราไม่เคยชิมแบบ
ลองดื่มเอง
ลองดื่มลองอะไรอย่างนี้
ก็นี่ก็นี่ไง เป็นตัวแต่ตัวแทนลองดื่มให้ละ
เป็นไงชอบใช่ไหม
ก็คือโอเคอ่ะ
เฉยๆเลยใส่น้ำแข็งกินได้เลย
ถ้าให้มีที่บ้านโอเคอ่ะอยากชงกาแฟก็ชงได้แล้ว กดน้ำร้อนจากตรงนี้ได้ด้วย
อืม
เออ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่างที่เมย์บอกว่า คือเวลาเราจะใช้เนี่ย คือเวลามันจะซื้ออะเนาะ
อืม
ด้วยราคากับ กับเขาเรียกว่าอะไรฟังก์ชันที่เมย์ได้อะเมย์ว่ามันคุ้ม
อ่า เอาจริงคุณผู้ชมพวกนี้มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าสุขภาพเนาะพี่เมย์เนี่ยก็เป็นสายออกกำลังกายแหละเอาตรงๆก็กินน้ำเยอะอยู่แล้ว
อืม ใช
คิด่ว่าบางทีเราแบบไปตามที่ต่างๆแล้วเราไม่มั่นใจน้ำคนอื่นก็
ก็ตอบโจทย์อยู่ใช่แล้ว
ก็ ใช่หรือคอนโดที่เราแบบต้องย้ายที่บ่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยเลยเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวนี้
อืม ถูกต้อง
Philips คือแบรนด์ที่แน่นอนคนไทยเราคุ้นเคยที่สุด
ใช่แล้ว
ทุกบ้านน่าจะต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้า Philips อย่างน้อยหนึ่งชิ้นบ้านไม่มีอะไรฮะ
จุก บ้านเมย์มีเตารีด
ตอนรีบเหมือนกันตอนรีบไอ้น้ำอะ
เออใช่แล้ว
ลื่นพื้นเลยฟุบฟุบดีมา
อ่า แล้วก็ที่เราใช้ของเขาเป็นประจำนะคะ นั่นก็คือที่หนีบผม
คือ Philips มีทุกอย่างแล้วก็คือเมื่อก่อนเราใช้หูฟังด้วย
ใช่ อ่า
เออมีทุกอย่าง
คือก็อย่างที่บอกแหละว่าเป็นแบรนด์ที่ในบ้านเรารู้จักกันดี แล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกแล้วนะที่
แล้วระดับโลก
แทบจะทั่วโลกเขาใช้กัน การเอ่อ service ต่างๆ มันก็ดีอยู่แล้ว อย่างตัวเครื่องเนี้ย รับกันสองปีนะเบิร์ตอ่า
สองปีเลยเหรออืมรับประกันก็ดีแล้วก็แบรนด์ก็เอาตรงเราคุ้นเคยกันมานานเห็นกันมานานก็น่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำอีกหนึ่งรุ่นแหละที่ ฟีเจอร์เยอะและสร้างความเชื่อใจให้กับคุณแล้วก็คนที่บ้านได้ค่ะ
ใช่แล้วนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ไหมอยากได้ไหมอ่ะถ้าคุณนดุจอยากได้อย่างเมย์ก็อยากได้เหมือนกันซื้อให้หน่อยได้ไหม
เราชอบ อือฮึ ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่
ยืมก่อน
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้เหนื่อยก็รู้เหงาก็เข้าใจ
อ่า เออกู้ก่อนได้ไหม นี่เอาเป็นว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมคิดยังไงซื้อไหม
อ่ะ ซื้อซื้อซื้อเราชอบ
ใช้ไหมชอบไหมก็
ตอนเนี้ยอันนี้พูดจริงอันนี้สาบานเรื่องจริง
อืม
บ้านเราไม่มีห้องครัวจริงๆแล้วเราก็ซื้อน้ำขวดกินจริงๆนี่คือจริงแบบจริงจริงจริงเลยอ่ะ
เออใช่ จริง อืมจริงอันนี้เชื่อเพราะว่าเห็นกับตา
ไม่ไม่โกหกอะไรทั้งสิ้นดังนั้นพอไอ้เครื่องนี้มันเข้ามาปุ๊บ
ถูกต้อง
Philips ติดต่อมาปุ๊บเราบอกมันรู้เลยว่ามันตอบโจทย์แล้วหรือเปล่าปรากฏว่าเนี่ยคือฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์นะจริงๆแล้วเราแอบชิมแอบอะไรหมดแล้วเราให้พี่เมย์เขาลองชิมดูเฉยๆ
อืม อ่าใช
เราเราอยากให้เขาไปดูทดลองในวันนี้เอาเป็นว่าโดยส่วน่ตัวเราอ่ะก็ค่อนข้างชอบมากค่ะ
่ ใช ก็โอเคเมย์ก็ชอบเหมือนกันนะคะแล้วคุณผู้ชมเป็นไงชอบไหมก็บอกกันได้
โอเค เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะไปซื้อกันนะจ๊ะ
นะจ๊ะ จ้ะ
เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสวัสดีไปละสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำนะจ๊ะ